ไม่ทน แมทธิว โพสต์เดือดหลังภรรยาลิเดียศรัณย์รัชต์ยื่นคำขาด ทำเอาสาวลิเดียศรัณย์รัชต์ถึงกับทนไม่ไหว ต้องออกมายื่นคำขาดถึงสามีแมทธิวดีนกันเลยทีเดียว โดยลิเดียได้โพสต์ว่า ก็บอกดีๆแล้วเคยฟังไหมคะ ทำซะทีจบจบ at matthew dean one Book your vasectomy now. No more baby and no more sex until you get snippet. Hashtag desperate time call for desperate measure หลังจากที่ลิเดียออกมาโพสต์ข้อความทางด้านคุณสามีก็ไม่รอช้า ออกมาโพสต์เดือด สวนกลับด้วยว่า มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ คุยกันเองดีกว่าไหม ดับเบิลยู ที เอฟ Some matter should be discussed privately at ลิเดียศรัณย์รัชต์ เห็นโพสต์ของแมทธิวแล้วเพื่อนๆในวงการต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงสามีภรรยาคู่นี้กันเพียบเลยว่า ตีกันระดับประเทศผ่านบิลบอร์ดจบๆ ฮ่าฮ่าฮ่าเล่นเบอร์นี้เลย I can recommend a few doctor พอถึงกับเดือด เล่นเบอร์นี้เลย แม่ไม่ไหวแล้ว